ให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งแล้วเขาจะติดนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับที่ผมเสียบยอดติดแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่าเขาติดแล้วนะปกติจะไม่แกะนะครับรอให้เขาโตกว่านี้นะครับให้ให้แตกใบขึ้นมาผมให้ดูนะครับว่าเราพันยอดไว้ตรงไหนนะครับคือถ้าเกิดใครที่เพิ่งจะเริ่มหัดเสียบยอดให้ใจเย็นๆนะครับเพราะว่ามันจะมีบางครั้งที่เราเสียบไม่ติดก็มีนะแต่ว่าอย่าละความพยายามนะค่อยๆทำไปนะครับฝึกฝนไปเรื่อยๆเพราะเราไม่มีความชำนาญหนึ่งอันที่สองเราไม่ได้ทำประจำนะครับถ้าเราเป็นคนที่ขายต้นไม้เนี่ยเขาก็จะชำนาญเนี่ยให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับหลังจากเราได้ต้นพันธุ์ที่เราเพาะไว้แล้วนะครับเราแต่งราก ตัดออกให้เหลือน้อยๆไม่ต้องให้เหลือเยอะให้เหลือรากอยู่ฝอยๆประมาณนี้เดี๋ยวเขาจะงอกขึ้นมาใหม่นะครับไม่มีปัญหา ส่วนด้านบนตัดประมาณหนึ่งนิ้วนะให้เหลือให้เหลือจากตรงช่วงโคนเขาเนี่ยนะประมาณหนึ่งนิ้วนะตัดเลยครับ พอเราตัดเสร็จถ้าเราไม่มียอดนะเราพยายามเนี่ย เอายอดเนี้ยมาหัดเสียบก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรามียอดเราเปลี่ยนเลยผมจะใช้ยอดนี้ที่ผมไปตัดมาจะเป็นยอดพันธุ์ดีนะครับของต้นหมอนทอง ปกตินะครับต้นทุเรียนที่จะใช้มาเสียบยอดโดยส่วนใหญ่จะใช้ทุเรียนที่มีผลผลิตแล้วนะครับแล้วก็นำกิ่งกระโดงกิ่งข้างมาเสียบเราได้ยอดพันธุ์ดีมาแล้วสิ่งที่เราต้องทำเรา เหลือไว้หนึ่งหนึ่งนิ้วอย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับแล้วเราก็ผ่าตรงๆลงมาเลยให้อยู่ตรงกลางๆนะครับ ค่อยๆผ่า ลำต้นเขาลงมาลักษณะนี้ให้ใช้มีดโกนที่คมๆนะ นี่นะครับเอามีดโกนคมๆหน่อยแล้วค่อยๆผ่าลงมาให้อยู่ตรงกลางๆนะครับ ให้ลึกอยู่ประมาณสักครึ่งนิ้วก็ได้นะหรือมากกว่านั้นก็ได้อยู่ที่เรานะค่อยๆนะครับ ผ่ามาลักษณะนี้เลยนะจะเห็นว่าเนี่ยยอดพันธุ์ดีเรา ที่เราได้มา ตัดใบออก แต่งใบเลยนะครับป้องกันการคายน้ำ ตัดครึ่งๆเดี๋ยวประมาณนี้ ให้เหลือประมาณสักสี่ห้าใบนะตัวล่างนี้เอาออกนะครับช่วงนี้เพราะเราจะต้องใช้ตรงนี้ เสียบนะครับ ทำให้เขาเป็นลิ่มนะครับลิ่มก็คือเหลาช่วงนี้นะฮะเราจะเหลาช่วงนี้นะเดี๋ยวผมจะเหลาขึ้นไปนะครับ ค่อยๆนะฮะ ให้พยายามทำให้เป็นลิ่มจนถึงแกนกลางเขาจะมีเป็นเป็นแกนกลางอยู่นะถ้าเรา ปาดเข้าไปเราจะเห็นนะพยายามปาดให้ถึงแกนกลางเพราะว่าตัวแกนกลางเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ เป็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับ อ่ะ นี่ ตรงนี้เนี่ยถ้าไม่เสมอเราก็สามารถที่จะแต่งได้นะครับปลายๆนี่นะ แล้วอย่านำมือไปจับนะครับ อย่าไปจับนะ อย่าให้โดนมือเราอ่ะ หลังจากนั้นเราก็นำมาเสียบ เสียบเข้าไปในนี้นะครับ ในต้นพันธุ์ เอายอดกับต้นเสียบเข้าหากัน ชิดด้านใดด้านหนึ่ง เขาจะติดด้านใดด้านหนึ่งนะฮะ เสียบเข้าไปให้ลึกๆ คือเสียบให้อยู่เลยลักษณะนี้นะครับ ข้างล่างนี่ให้ชิดกันมากที่สุด หลังจากนั้นเราใช้เทปพันนะ พันให้อยู่ พันแบบไหนก็ได้ แล้วแต่เราถนัดนะ จะจะเป็นแผ่นเป็นเส้นยังไงก็ได้ ขอให้พันให้แน่นนะครับ เราให้เขาอยู่ อย่าให้ขยับนะฮะ ประมาณนี้อ่ะ อย่างนี้ผมพันไว้นะ เอาให้แน่นหน่อยนะครับ กลัวเขาหลุดนะฮะ ปึ๊บ ชืบแบบนี้นะ อ่ะ นี่ ผมจะพันไว้ลักษณะนี้นะครับ เราเตรียมกระถางมาเลย กระถางประมาณสักสี่ห้านิ้วนะ แล้วเราก็นำลงไป ชำไว้ในนี้ ให้รากเขาลงลึกๆหน่อยนะครับ กดลงไปเลย อยู่ประมาณนี้ ดินที่นำมาชำนะครับ ดิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แกลบดิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลุกให้เข้ากัน แล้วก็หลังจากนั้นเอาไปใส่กระถาง แล้วก็รดน้ำวันหนึ่งให้เขาชุ่มนะครับ แล้วเราก็นำมาใส่ ไว้ในลักษณะนี้ ไม่ต้องรดน้ำแล้วนะครับ ช่วงนี้ไม่ต้องรดน้ำแล้วนะ ผมก็จะนำขวดมาเป็นการควบแน่น ก็คือขวดเนี่ยตัดเอาตูดเขาออกนะครับ จะได้ความยาว แล้วก็ค่อยๆสวมเข้าไป ผมจะสวมไว้ลักษณะนี้นะฮะ แล้วก็เอาไปตั้งไว้ในเรือนเพาะชำอีกประมาณเจ็ดวัน ครอบไว้แบบนี้เพื่อป้องกันการคายน้ำอีกเจ็ดวันนะครับ ถ้าเราสังเกตดูใบเนี่ย ถ้าเกิดเขาติดใบยังสีเขียวอยู่นะครับ ใบจะสีเขียว แล้วถ้าถึงสิบห้าวันปั๊บ ใบสีเขียวๆเนี่ยก็จะหลุดไปบางใบลักษณะนี้นะครับ จะเหลือติดใบสองใบ แล้วก็ยอดใหม่เนี่ยเขาจะแตกออกมาเลย ให้เห็นชัดเจน อย่างนี้คือติดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราเปลี่ยนกระถางได้เลย หรือเราจะ เอาไว้กระถางเดิมก็ได้ ให้เขาแข็งแรงกว่านี้ แล้วก็ขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วค่อยเอาไปลงแปลงปลูกเนี่ย ลักษณะแบบนี้ครับ